Uitgebreide reclame kunnen filmen met een knappe man met een sixpack. Maar we kunnen het ook laten. Want één blik zegt genoeg.
อาบแดดได้สองอาทิตย์ อาทิตย์ที่สามฝนตก อาทิตย์ที่สี่ฝนตก งึดหลาย อาบแดดสองอาทิตย์ อีกอาทิตย์หนึ่งฝนตก ต่อมาสองอาทิตย์อาบแดด ดีกว่านะ บ่แม่นฝนตกสองอาทิตย์ อือ เข้าหน้าร้อนแล้วเต็ม เต็มโตแล้วเข้าหน้าร้อน หน้าร้อนนี่ยี่สิบเอ็ดมิถุนา เริ่มหน้าร้อน จนฮอดยี่สิบเอ็ด กันยา อืม แต่ว่าช่วงกันยานั่น ตะเว็นเริ่มสิค่อยต่ำแล้ว ตะเว็นสูงสุดนี่ขึ้นสูงสุดแบบอยู่เทิงกลางฟ้านี่ ช่วงหน้าร้อนนี่ มิถุนากรกฎานี่สูงสุด เอ้า หน้าร้อน ตะเว็นตกดินสี่ทุ่มเนาะ อืม แต่ว่าก็ผิวก็ผิวก็ได้อยู่นะ ผิวก็โอเคอยู่ ฝรั่งจนอิจฉาพู้นล่ะ อืม ฝรั่งข้อยว่า โอ้ย เจ้าอาบแดดแค่มื้อเดียวเจ้าก็ผิวเจ้าก็ผิวสีน้ำตาลแล้วเนาะว่าซั้นว่า เพิ่น เพิ่น เพิ่นอาบแดดเบิดมื้อเบิดวันหรืออาบแดดเป็นอาทิตย์ ผิวเพิ่นก็ยังขาวคือเก่าหั้นน่ะ อืม ฝรั่งนั่นน่ะ อืม แต่ว่ายายานี่ แค่ชั่วโมงเดียว ผิวก็เปลี่ยนแล้ว เฒ่าพี่น้องเอ้ย เหี่ยว เหี่ยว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  เหี่ยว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  เป็นไปตามวัย ได้อาบแดดสองอาทิตย์ก็มีแรงคักพี่น้อง รออีก อีกอาทิตย์หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปฝน อีกอาทิตย์หนึ่งฝน อาทิตย์หลังจากนั้นหวังว่าจะมีแดดให้อาบอีก ให้มีแรงอีก บ่อยากเฒ่าพี่น้อง <laughs> อืม
ลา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 
บ่อยากเฒ่าแต่บ่อยากบำรุง แปลกบ่ อ๊า อยากให้เป็นแบบธรรมชาติ อือ
Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door knaken punt n l.
En D F S. Handcrafted for every day.